สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลูกหนังทุกท่าน สวัสดีนักลงทุนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลประจำค่ำคืนวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คึกคักกันเลยทีเดียวครับ ค่ำคืนนี้ฟุตบอลมีให้เลือกหลากหลายกลับมาคิกออฟกันแล้วนะครับ บรรดาลีกใหญ่ๆ ลีกหลักๆของแฟนฟุตบอลไทยที่รอคอยที่จะติดตามฤดูกาลใหม่เปิดฉากขึ้นแล้วนะครับ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มต้นวันนี้ตั้งแต่ หกโมงครึ่งเลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลีดยูไนเต็ด โอ้โห คู่รักคู่แค้นนะฮะ แล้วก็ไล่เลียงไปมี สามทุ่มก็เตะกันพืบภาพดึกสุด ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็กลับมาอยู่ในช่วงสถานการณ์ปกติมีฟุตบอลให้ได้เลือกหลากหลายในช่วงเวลาเดียวนะครับ ต่างจากซีซั่นที่แล้วที่เตะกันไปทีละคู่ไล่เลียงต่อเนื่องเวลานะฮะ กว่าจะได้หลับได้นอนกันก็ค่อนข้างจะดึกนะครับ คืนนี้แฟนฟุตบอลไม่ต้องรอนานติดตามกันได้จากสถานการณ์ปกติแฟนบอลเข้าชมได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนลาลิก้าสเปนก็กลับมาแล้วนะฮะ บุนเดสลีกาเยอรมันก็เช่นเดียวกันนะครับ เตะกันไปตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โอ้โห บาเยิร์นมิวนิกทำงามไส้กันเลยทีเดียวนะฮะ หลายๆคนท่านต่อทั้งหลายก็คงผิดหวังกับการเปิดซีซั่นของพี่เสือใต้เขานะฮะ เปิดหัวไม่ดีเลย ค่ำคืนวันนี้เลยจัดให้ในศึกบุนเดสลีกาอีกสักคู่หนึ่งแล้วกันนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนบางคนอาจจะผิดหวังกับบาเยิร์นมิวนิกมานะฮะ คืนนี้ ห้าทุ่มครึ่ง ขออนุญาตชี้ชัดไปที่เกมคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เป็นคู่ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูสีนะครับ แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วอันดับอาจจะต่างกันพอสมควรนะฮะ แต่ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ คู่นี้เล่นกันที่ บ้านของดอร์ทมุนด์นะครับ ซิกแนลอีดูน่าพาร์คก็เป็นรังเหย้าอันมีมนต์ขลังของพวกเขานะครับ ยิ่งมีแฟนบอลกลับมาแล้วน่าจะคึกคักมากขึ้น เกมนี้เรทเปิดมา สาม หน้าเสือ สาม ราคาด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ดอร์ทมุนด์เป็นต่อ หนึ่ง ลูกนะฮะ ไปจนถึง หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง แล้วก็ มากสุดอยู่ที่ หนึ่ง ลูกครึ่งนะครับ ตัวแดง ศูนย์จุดแปดสาม กันเลยทีเดียว น้ำล้นนะฮะ สูงต่ำ over under นะครับ คู่นี้เปิดมาต่ำสุดอยู่ที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ ราคากลางอยู่ที่ สาม ลูกครึ่ง ไปจนถึง สาม ลูกครึ่งควบ สี่ กันเลยทีเดียว ตามคาดการณ์ก็คิดว่าคงจะยิงกันเยอะนะฮะ เกมคู่นี้ ไม่งั้นคงไม่เปิดมาสักขนาดนี้นะครับ อย่างต่ำต้องมี สี่ ลูก ถึงจะรับทรัพย์อะนะฮะ ส่วนครึ่งแรกนะครับ สี่สิบห้า นาทีใครที่ไม่ได้อยากลุ้นนาน อยากจะลุ้นสั้นๆนะฮะ อยากนอนเร็วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารับทรัพย์หรือเปล่านะ <laughs> นอนเร็วเนี่ย เออ นอนด้วยรอยยิ้มหรือว่านอนด้วยการก่ายหน้าผากก็รอดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ สี่สิบห้า นาทีเปิดมาสองเรทนะครับ ตั้งแต่ปอปอจนถึงครึ่งลูกให้ทางฝั่งดอร์ทมุนด์เป็นต่อ แล้วก็สูงต่ำโอเวอร์อันเดอร์ก็เปิดมาสองราคาเช่นเดียวกัน ตั้งแต่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับ ไปจนถึงหนึ่งลูกครึ่งกันเลย ก็เลือกคัดสรรดูนะครับ ไปดูราคาชนะเสมอแพ้สักนิดนึงแล้วกัน ดอร์ทมุนด์ชนะก็โอ้โหน้อยจัดนะครับ หนึ่งจุดสี่สี่ แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตชนะได้ถึงหกต่อนะครับ ขณะที่ถ้าออกเสมอเนี่ยจะได้ถึง สี่จุดเก้า นะครับ ก็เลือกคัดสรรกันได้ ไปดูภาพรวมของทั้งสองทีมแล้วกันนะครับ ทั้งสองทีม ดอร์ทมุนด์เสียกำลังสำคัญอย่างจาดอนซานโชไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต้องดูว่าเกมนี้พวกเขาจะส่งผลหรือเปล่านะฮะ กับการเสียซานโชไปดูว่าซีซั่นนี้จะ drop ลงจากเดิมหรือว่าจะมีใครเข้ามาทดแทนได้นะครับ เกมวันนี้ดอร์ทมุนด์นะฮะ ตัวหลักๆของพวกเขาก็ยังอยู่กันพร้อมเพรียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะ มาโกลอย หรือว่าเบลลิงแฮม กองกลางดาวรุ่งของทีมชาติอังกฤษนะครับ แล้วก็ไปในลายของ Excel Witsel นะครับ ก็ยังอยู่กันครบ รวมไปถึงเอมเรชาร์วันนี้ก็อาจจะต้องโดนจับมาเล่นเป็นตำแหน่งกองหลังหน่อยนะครับ ส่วนตัวบาดเจ็บพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานมัตเตอูมอเล่ แล้วก็โมริอัสวูฟนะครับ ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะฮะ เช่นเดียวกับชเมลเซอร์นะครับ ก็ยังคงไม่ไม่พร้อม จูเลียนบลันต์นะฮะ อะไรต่างๆก็ยังยังต้องให้เวลารวมถึงแมตต์ฮุมเมลก็ต้องเช็คสภาพความฟิตหน่อยนะครับ เพราะอายุอานามก็ค่อนข้างเยอะแล้ว ถ้าไม่พร้อมจริงๆก็คงจะ ไม่ได้โอกาสลงสนามนะครับ ส่วนทางฝั่งไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตก็มีการเสียตัวหลักออกไปพอสมควรนะ หลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าตัวหลักๆตัวเก่าๆก็ยังอยู่นะครับ ราฟาเอลบอเล่ก็พร้อมนะครับ คามาดะนะฮะ กองกลางสัญชาติญี่ปุ่นก็พร้อมที่ประจำการในในเกมลุกนะครับ ดูชื่อชั้นอาจจะไม่คุ้นหูเท่าทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับ แต่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมที่เล่นด้วยระบบแบบแผนทีมเวิร์กนะครับ ปัญหาของพวกเขาก็คือการขาดอัลมามี่ตูเล่นะครับแลนเนอร์อาเช่รวมไปถึงเซบาสเตียนโรเด้นะครับ กองกลางตัวเก๋าที่มีปัญหาการบาดเจ็บก็อาจจะส่งผลนิดหน่อยนะครับ แต่ระบบของแฟรงก์เฟิร์ตคงไม่สะเทือนอะไรมากมาย ไปดูผลงานภาพรวมกันหน่อยแล้วกันนะครับล่าสุดในศึก เอฟ เอ โบคาวก่อนที่พวกเขาจะเล่นในเกมลีกเนี่ยดอร์ทมุนด์บุกไปถล่มเวสต์บาเดนไปสามประตูต่อศูนย์นะครับขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตโอ้โหกล่อยหน่อยเลยเกมที่แล้วนะครับ บุกไปแพ้ให้กับมันฮาม ศูนย์ประตูต่อสองแล้วก็โดนใบแดงด้วยนะครับมาเกมนี้ก็จะต้องเรียกขวัญกำลังใจกลับมาหน่อยนะฮะเลทเปิดมาค่อนข้างจะสูงบังคับให้ดอร์ทมุนด์ต้องยิงสองลูกถึงจะรับทรัพย์นะครับผมก็ยังเชื่อใจนะเล่นในบ้านดอร์ทมุนด์ต้อนรับแฟนๆที่กลับมาเชียร์ในสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็สุดท้ายก็ยังเชื่อใจว่าดอร์ทมุนด์น่าจะมีทีเด็ดในการเก็บชัยชนะแล้วก็จะยิงเกินหนึ่งประตูแน่นอนลุ้นแม่สองเพื่อรับทรัพย์ไปได้เลยชี้ชัดไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเป็นทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคิดจะเสี่ยงต้องเสี่ยงอย่างมีสติ ชอบก็จัดขัดใจก็สวนไปเหมือนเดิมนะฮะ แล้วกลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ำคืนวันนี้ติดตามฟุตบอลกันให้สนุกรับทรัพย์กันทั่วหน้าสวัสดีครับ